สิทธิเด็กเป็นเรื่องสำคัญค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากการรับเด็กเข้าเรียนในระดับเด็กปฐมวัยนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งว่าเด็กๆเนี่ยค่ะเขาต้องได้รับการตักเตือนสั่งสอนอย่างเหมาะสม แล้ววิธีการที่เวลาเด็กทำผิด แล้วจำเป็นต้องถูกเตือนก็มีหลายวิธีนะคะ การตีไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสมในการเลือกทำนะคะ กรณีล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์ค่ะ คุณครูไปตีเด็กหญิงป .สี่ ด้วยไม้เรียวจนไม้เรียวหักคามือนะคะ ส่วนที่ขาของเด็กก็เป็นแผลพุพองด้วย ล่าสุดทางผู้ปกครองไม่สบายใจเข้าเจรจากับที่โรงเรียนแล้วค่ะ ดูภาพกันก่อนนะคะ ภาพนี้เป็นร่องรอยที่ขาของเด็กนักเรียนหญิงชั้นป .สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งสังกัดสพทเพชรบูรณ์เขตสามในพื้นที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพนี้ผู้ปกครองของเด็กโพสต์แชร์เรื่องราวค่ะ แล้วก็ระบุข้อความว่าเด็กหญิงถูกครูตีด้วยไม้เรียวห้าครั้งจนไม้เรียวหักเป็นแผลพุพองอย่างที่เห็นในภาพ ทีนี้เราก็ต้องย้อนไปดูเหตุผลว่าทำไมคุณครูต้องตีเด็กและทำไมตีแรงขนาดนี้ ลองไปฟังคลิปเสียงที่ผู้สื่อข่าวของเราได้มาค่ะ
หนูเดินมากำลังจะเข้าห้องเรียนแล้ว นักเรียนเนี่ย โยนหยิบก้อนหินจะปาใส่หัวเพื่อน หนูก็เลยอ่ะ บอกว่าทำอะไรวางลง ครั้งที่หนึ่งน้องไม่วางวางลงเดี๋ยวนี้ครั้งที่สองน้องไม่วาง ครูบอกให้วางลงเดี๋ยวนี้ แล้วครั้งที่สามน้องโยนค่ะแล้วน้องก็เดินหัน หน้าหนีหนูไปอ่ะหนูก็เลยว่าน้องไม่มีมารยาทเลยทำกับครูแบบนี้ได้ไง แล้วหนูก็เดินเข้าห้องไปแล้วทีนี้น้องขึ้นไปบนห้อง
ห้องตรงกับห้องครูแตง
ห้องคือ ห้องที่น้องเรียนอะตรงกับห้องที่หนูอยู่
ชั้นบน
แล้วน้องไปกระทืบเท้าใส่ที่หนูอยู่ข้างล่างนะคะ
อ่ะส่วนครูผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเด็กจะปาก้อนหินใส่เพื่อนครับ แล้วก็มีพฤติกรรมกระทืบเท้าใส่ครูว่าอย่างนั้น แต่ว่ามุมหนึ่งครับคุณแม่ของเด็กหญิงเมื่อวานนี้คือว่าเขาก็เข้าไปที่โรงเรียนฮะ เพื่อไปเจรจาพูดคุยกัน คำถามที่คุณแม่ถามกลับก็คือว่าครูควรตีเด็กหรือไม่ วิธีการตักเตือนเด็กเนี่ยมีหลายวิธีหรือเปล่านี่นะฮะไปฟังเสียงหน่อยครับ
เด็กนักเรียนสมัยเนี้ยมันมีห้าข้อที่ควรทำยังไงนี่หนูไม่ใช่ครูนะคะไม่ได้รู้หนังสือด้วยหนูแค่อ่านออกเขียนได้หนูยังรู้เลยค่ะว่าการเป็นครูควรทำยังไง ถ้าคุณตักเตือนเขาไม่ได้คุณแจ้งผู้ปกครองค่ะบอกให้ผู้ปกครองตักเตือนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเด็กไม่ยอมรับผิดเด็กยอมรับผิดต่อหน้าคุณครูแล้วด้วยค่ะ
นะคะ ขอโทษผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ให้คุณครูขอโทษครูประจำชั้นอะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่า ก็เลยขอร้องเขาค่ะว่าถ้าถ้าสมมติว่าคุณครูท่านเนี้ย ถ้าถ้าเขาถ้าคุณถ้าคุณแม่แบบว่าไม่ให้อภัยอย่างเงี้ยเราก็จะมีโทษทางเหมือนว่าทางวินัยก็คือภาคทัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเสียอนาคตเขาก็เลยบอกว่าโอเค ก็คือมันก็นานมากตอนนั้นก็คือคุยกันนานมากว่าให้เห็นอกเห็นใจอย่างเงี้ยก็เลยถามเด็กเด็กคุณลูกเนี่ยค่ะว่า ว่าเราจะหนูให้อภัยครูไหมเพราะว่าครูผิดไปแล้วเนาะครูก็ทำแรงนะคะครูขอโทษอะไรเงี้ยก็คือเด็กก็บอกโอเคหนูไม่โกรธครูนะคะหนูก็ให้อภัยครูเพราะหนูรักครู
กรณีนี้ที่เพชรบูรณ์จบลงด้วยการพูดคุยนะคะทางเด็กแล้วก็ผู้ปกครองก็บอกให้อภัยแต่ทางผู้ปกครองขอทางโรงเรียนบอกว่าไม่อยากจะให้มีการทำโทษด้วยการตีเด็กนักเรียนคนอื่นๆแบบนี้อีกอย่างไรก็ตามข่าวนี้คงต้องย้ำหลักการจิตวิทยาเด็กอะค่ะคุณผู้ชมดิฉันย้ำคำหนึ่งว่าการสอนสั่งหรือสั่งสอนไม่เท่ากับการลงโทษเพราะการลงโทษเนี่ยมันอาจจะเพื่อการควบคุมหยุดพฤติกรรมเด็กที่เกิดขึ้นแต่มันไม่ได้ช่วยพฤติกรรมหรือว่าช่วยให้เด็กพัฒนาทางความคิดหรือเปลี่ยนแปลงทางความคิดแต่ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นอาจจะนำมาสู่การที่เด็กอาจจะจดจำความรุนแรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กในอนาคตด้วยค่ะ
อืม คือทางจิตวิทยาเนี่ยนักจิตวิทยาบอกว่าไม่สนับสนุนให้ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับในการตีนั่นหมายความว่าคือไม้อย่างเงี้ย
อืม
ไม้ไปหวดเขาแบบนี้นะแล้วตามกฎจริงๆแล้วนะฮะหากว่าไปดูของกระทรวงศึกษาธิการครับไม่เห็นมีว่าข้อไหนในการทำโทษเด็กคือว่าจะต้องตีเด็กนะฮะ หากว่าจะทำโทษเนี่ยเช่นต้องทำอะไรบ้างฮะ ว่ากล่าวตักเตือน
ค่ะ
อ่า สองคือว่าทำทันบนอะไรก็ว่าไป สามนะครับคือว่าตัดคะแนนความประพฤติและสี่คือว่าทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่าหรืออาจจะให้ตัวน้องเนี่ยออกมาจากพฤติกรรมหรือว่ากลุ่มกิจกรรมกลุ่มที่ทำกับเพื่อนที่อาจจะรู้สึกไม่พึงพอใจกันนะคะแล้วก็พูดคุยกัน
อ่า ครับ ถือว่าเป็นอาญานะคือจริงๆหลายโรงเรียนเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบนี้ ไม่แตะต้องตัวเด็กเลย
ค่ะ
ทำโทษโดยการอาวิดพื้นสิบที วิ่งรอบสนามหรืออะไรอีกฮะกระโดดตบอะไรก็ว่ากันไปแบบนี้แต่ว่าเอาความเหมาะสมนะครับแต่ว่าเรื่องนึง